สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
สวยนะคะกับรถ Nissan teana j สามหนึ่ง v หก ค่ะ กุญแจ Samartkey นะคะ ปุ่มปลดล็อกกุญแจด้านนอกใช้ได้ทั้งสองฝั่งค่ะ กระจกพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ม่านหลังไฟฟ้านะคะ สวยเรียบๆค่ะทุกท่าน รถคันนี้นะคะ ระบบแอร์ดิจิตอลมีแอร์หลังค่ะ พร้อมจอ เจ็ด นิ้วดิจิตอลตรงรุ่นเลยนะคะ ภายในญี่ปุ่นตัวนอก แผงประตูพรมพื้นพิงหลังภายในสีดำค่ะ โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์หลอดแก้วโคมไฟท้าย smoke ดำ แอล อี ดี นะคะ เรียกกันว่าของแต่งพอมีค่ะทุกท่านตามรูปเลยนะคะ หล่อๆเลยทีเดียวค่ะ ราคา หนึ่งแสนสามพัน บาทค่ะทุกท่าน เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น โลเรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เรียบหรูดูแพงเอกสารพร้อมโอนค่ะ ผู้ขายยังรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ รถคันนี้อยู่แถวสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ สนใจโทรคุยโดยตรงนะคะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปค่ะ ให้นัดหมายวันเวลาล่วงหน้านะคะ และไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจค่ะทุกท่าน ลดราคาพิเศษนะคะ หนึ่งแสนสามพัน บาทเท่านั้น ของแต่งก็คุ้มแล้วนะคะ เรียบหรูดูแพงค่ะ สนใจเน้นโทรเลยนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นค่ะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ